สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องโปรดสนับสนุนการแก้แค้นของฉันตอนที่ 8 แล้วก็ตอนที่ 9 นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ก็เข้ากันมาดูเยอะๆนะคะ ปึ้ง ทุกคนออกไปจากห้องนี้ให้หมด ลังเลลังเลท่านดยุค จากนี้ไปจะไม่ว่าใครก็ห้ามโผล่มาให้ฉันเห็นอีก รับทราบครับแกรก ชึบปกลิ ปฏิกิริยาของทุกคนดูคุ้นเคยกับอาการคลั่งของเจดก็นะ นี่ก็ผ่านมา4 ปีแล้วตั้งแต่ที่เขาโดนสาป แถมยังไม่มีวิธีไหนจะดีไปกว่าการปล่อยเขาเอาไว้คนเดียวอีกแล้ว ชิง รอยคำสาปที่หลังคอ ต่อให้จะเป็นดาบที่เอาไว้ตกแต่ง แต่ถ้าเขาเป็นคนกวัดแกว่งมันก็คืออาวุธฆาตกรรมดีๆนี่เอง ต้องรีบจัดการให้เสร็จ กึก ทำยังไงดีล่ะถ้าจะลบรอยคำสาปที่ปรากฏขึ้นที่คอ ฉันก็ต้องเข้าไปใกล้ๆเขาให้ได้ก่อน ตอนนี้ล่ะ ผึบ ตุบ ขวบ ขวบ สะดุ้ง เห็นว่าเข้ามาวันแรกไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับฉันมาก่อนงั้นเหรอ ถ้าฉันบอกให้ออกไปเธอก็ต้องออกไปทันที ติง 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 ฮึเลือด ตึกตัก อย่าเข้ามานะ ปัก ฮึบ ตึง ฮะ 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 ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็รีบออกไปให้พ้นหน้าฉันซะ ตึก ไม่เป็นไรค่ะ คงจะเจ็บปวดสินะ เขาไม่สามารถเปิดเผยว่าโดนคำสาปกับใครได้ก็เพราะสถานะของเขา เสียงดังมาจากห้องของท่านแกรนด์ดยุค ไม่ใช่หรอ ชู่อย่าเข้าไปใกล้นะ และทำได้แค่อดทนกับแรงกระตุ้นที่รุนแรงมาตั้ง4 ปี ฉันจะไม่เจ็บตัวจากดาบที่ท่านดยุคกดแกว่งหรอกค่ะ เฮ้อ ไม่เจ็บตัวงั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนแบบเธออยู่เหมือนกัน ทั้งที่บอกว่าตัวเองต่างออกไป แต่สุดท้ายก็ ไม่ ไม่หรอกค่ะ ฉันต่างหากพวกเรา ตึก ลองเชื่อใจฉันดูอีกสักครั้งนะคะ คนคนนี้กำลังกลัวว่าตัวเองจะไปทำร้ายคนอื่นอยู่ พึบ วาบ ปิบ ปิบ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ คุณโรเบเลีย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันมั่นใจหลังจากจุดน้ำหอมนิทรา ตอนนี้ที่นี่คือในความฝันค่ะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะลบรอยคำสาปที่ปรากฏขึ้นในความฝันของท่านดยุคไปค่ะ ถ้างั้นก็น่าจะเสร็จไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมเราอยู่ในฝันอีกล่ะ ตอนตื่นมาจากความฝันฉันก็ต้องเป็นคนช่วยเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตอนที่ท่านหลับค่ะ เธอบอกให้ฉันเชื่อใจใช่ไหม ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ คนที่ขอให้ฉันช่วยเหลือ ฮึ แสดงเป็นหญิงรับใช้เก่งดีนะ ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่านะ ดูจากการหยอกล้อทั้งที่ไม่เคยทำ เพิ่งได้เห็นต้องทำงานนี้ในรอบครึ่งปีด้วย ขวบ ก็นะ คงเป็นเพราะเขาเพิ่งจะเคยมีประสบการณ์ครั้งนี้ครั้งแรกสินะ ถ้างั้นพวกเรากลับไปยังความเป็นจริงกันเถอะค่ะ จับสิคะ อืม ตอนออกไปจากความฝันก็ต้องจับมือเหรอ พวกเราก็ไม่ได้เป็นคนรักกันจริง ๆ สักหน่อย จะให้จับมือกันมันก็แอบอึดอัดนะ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำค่ะ เพราะถ้าพลาดไปละก็ท่านอาจจะออกไปไม่ได้และจมอยู่ในความฝันยังไงล่ะคะ ถ้างั้นก็ขอเสียมารยาทหน่อยนะ เลือนลาง ในอนาคตเหตุการณ์ที่ท่านดยุคเคยประสบ ก็จะเกิดขึ้นซ้ำอีกในความฝันด้วยวิธีแบบนี้ค่ะ คราวหน้าถ้าให้ฉันจำเธอได้ตั้งแต่แรกก็คงจะดีนะ ยิ้ม เรื่องนั้นก็คงสัญญาไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ลองคิดว่าร่างกายของท่านค่อยๆตื่นขึ้นจากการนอนหลับดูสิคะ และที่สุดแล้วท่านก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มเปี่ยม นั่นใครน่ะ นี่มันไม่ใช่ความทรงจำของฉันนะ แฮะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อย่าไปสนใจเลย แต่เหมือนจะเป็นเด็กเลยนะ แค่เห็นก็ ท่านดยุค ถ้ามาเคลื่อนไหวพลาดเอาตรงนี้ละก็ ที่รักษากันมาจนถึงตอนนี้จะไร้ความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจตรงนั้น แล้วจดจ่ออยู่กับการตื่นก็พอค่ะ เลือนลาง ปิบ ปิบ ผึบ ร่างกายเบาขึ้นแฮะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ ดีมากเลยล่ะ ร่างกายฉันเบาหวิว แถมควบคุมพลังสัตว์อสูรง่ายขึ้นด้วย พรุ่งนี้รักษาต่อเลยได้รึเปล่า ไม่ได้ค่ะ จิตใต้สำนึกของท่านดยุคจะเกิดช่องว่าง เท่ากับพื้นที่ของรอยคำสาปที่หายไป เราจึงต้องรอจนกว่าช่องว่างนั้นจะเติมเต็มด้วยตัวเองค่ะ ว่าแต่เธอน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เป็นเพราะใช้คาถาครั้งแรกรึเปล่านะ แบบ ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ก็แค่ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ โค้ง เดี๋ยวก่อนคุณโรเบเลีย ตามกำหนดการวันนี้เธอต้องไปที่อะคาเดมี่และทำตามระเบียบการเข้าเรียน แต่ถ้าเธอเหนื่อยเพราะการรักษาวันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนเถอะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่า ฉันไม่เป็นไรจริงๆค่ะ อย่าห่วงไปเลย แอ๊ก พักผ่อนเยอะๆนะคะ ท่านดยุค จิบจิบ เมื่อวานท่านใช้ค่ำคืนร่วมกับกันแล้ววันนี้ก็จะทานมื้อกลางวันด้วยกันอีกสินะ หรือว่าคราวนี้ท่านดยุคจะมีความรักจริงๆหรือเปล่า ชู่เบาๆหน่อยสิ เราจะทำผิดพลาดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะนินทาสักหน่อย คุณโรเวเลีย ท่านดยุคเรียกหาค่ะ ก๊อกก๊อก พวกดิฉันจะเข้าไปช่วยแต่งตัวเพื่อให้ทันมื้อกลางวันนะคะ กระเซิง เข้ามาเลยค่ะ โหล เฮือ ตายแล้วคุณโรเวเลีย สีหน้าคุณดูเหมือนหัวหอมเน่าเลย ถึงจะไม่กล้าพูดออกไปก็เถอะ คุณโรเวเลีย ขอเสียมารยาทสักครู่นะคะ พวกเราคงจะปล่อยให้ออกไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทำไงดีคะดูป่วยกว่าเมื่อกี้อีก เก๊ก ขอโทษนะคะ พวกเราจะตั้งใจทำให้ดีแล้วจริงๆ แก้เครื่องสำอางอีกหน่อยดีไหมคะคุณโรเวเลีย ไม่เป็นไรค่ะ จะให้ท่านดยุครอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันไปเลยดีกว่าค่ะ เก๊ก ทำไปโดยเสียเปล่าไหมเนี่ย ไม่นึกเลยว่าจะหน้าซีดขนาดนี้ ตึก เป็นเพราะการใช้คาถาเข้าไปในความฝันของคนอื่นมันสิ้นเปลืองพละกำลังมากกว่าที่คิดหรือเปล่านะ ตึก ตึก ถึงจะอยู่ในความฝันแต่ฉันก็คงต้องครองสติเอาไว้ มันก็เหมือนทำงานหนักตลอดทั้งคืนเลยน่ะสิ คุณโลเบเลีย เซอร์เจเรมินัส สีหน้าคุณ เมื่อวานเกิดเรื่องอะไรขึ้นรึเปล่าครับ ที่คฤหาสน์ดยุคไม่สะดวกสบายเหรอครับ หรือว่าพวกคนใช้ทำตัวเสียมารยาทกับคุณ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ทุกคนที่นี่ใจดีกับ ปฏิบัติกับฉันอย่างดีค่ะ ในเมื่อไม่ได้ทรมานหรือใช้ความรุนแรง ถือว่าปฏิบัติกับฉันดีทีเดียว พวกนั้นก็แค่ไม่ได้สนใจอะไรฉัน เพราะคิดว่าเป็นคนรักที่ไม่นานก็ถูกเขี่ยทิ้ง แต่ฉันก็ไม่ได้ติดขัดอะไรหรอก กลับสบายใจด้วยซ้ำไป ถ้างั้นฉันไปก่อนนะคะ ท่านดยุคกำลังรออยู่ที่ห้องอาหารค่ะ คุณโลเบเลีย ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ ผมจะปกป้องคุณเอง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ความใจดีที่สม่ำเสมอเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาเสนอออกมาเพราะเป็นอัศวินสินะ ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยล่ะคะ ฉันไม่ใช่เลดี้ที่เซอร์เจเรมินัสต้องมาคอยปกป้องนะคะ วิถีอัศวินไม่จำเป็นจำกัดแค่เลดี้หรอกนะครับคุณโลเบเลีย อัศวินน่ะต้องปกป้องคนที่กำลังตกอยู่ในความลำบากครับ โค้ง แค่พูดแบบนั้นก็ขอบคุณมากแล้วล่ะค่ะ เซอร์เจเรมินัส แต่ว่าคงไม่มีเรื่องให้ฉันต้องขอความช่วยเหลือจากเซอร์เจเรมินัสหรอก ถ้าฉันคุ้นเคยกับการได้รับการช่วยเหลือคงต้องพึ่งพาอยู่ดี ขอตัวค่ะ ครับ ต่อให้ความใจดีนั้นจะเป็นความจริง แต่เพื่อการแก้แค้นแล้วฉันจะอ่อนแอไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมเปิดช่องว่างให้ตัวเองถูกทรยศ สีหน้าดูไม่ดีอย่างที่คิดเลย ได้ยินมาสามรอบแล้ว ดูท่าจะหนักจริง ๆ แฮะ การแก้คำสาปคงไม่ใช่เรื่องหนักเกินไปสำหรับร่างกายเธอหรอกใช่ไหม ฉันนอนไม่หลับน่ะค่ะ ถึงจะบอกว่าเป็นการเข้าไปในความฝันแต่ฉันก็ต้องตื่นอยู่ตลอดเลยนี่คะ ไม่นึกเลยว่าจะต้องการทำลายสุขภาพของเธอขนาดนี้ ที่นอนไม่สบายเหรอ ก็พอใช้ได้นะคะ ถ้าต้องการอะไรก็บอกเฮรัตได้เลย เขาหาให้ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว อ๋อ แล้วก็เธอจะไปพักอยู่ที่หอพักตะวันออกของอะคาเดมี่นะ หอตะวันออกเหรอคะ กึ ถ้าพูดถึงหอตะวันออก อ๋อ คงไม่ค่อยรู้ใช่ไหม อะคาเดมี่จะแบ่งออกเป็นหอตะวันออก หอตะวันตก แล้วก็หอเหนือ เธอได้เข้าเรียนที่หอตะวันออก เพราะทางฝั่งนั้นมีการวางตัวคนใกล้ชิดของตระกูลดยุคเฟลาโดเอาไว้เยอะน่ะ ถึงจะต้องอยู่กับคนอื่นแต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดของเฟลาโดเธอเองก็น่าจะสบายใจ แล้วก็มีน้องต่างแม่ของเอลรัน เลอกิติน่าอยู่แล้วสินะ เอลรัน เลอกิติน่าคือตัวประกอบชายที่วนเวียนอยู่รอบตัวไอน่า บุตรชายคนรองของตระกูลเขาที่บริหารห้างเลอกิติน่าที่มีชื่อเสียง เป็นผู้ชายจอมวางแผนที่ต้องการทรัพย์สินของเอเพเลเทีย ต่างจากการรักอันบริสุทธิ์ของพระเอก เขาเป็นคนสำคัญต่อแผนการของฉัน เพราะงั้นการได้ไปเรียนที่หอตะวันออกก็เหมาะเจาะพอดีเลย นี่เป็นโอกาสให้ฉันได้พบกับเอลรันผ่านน้องต่างแม่ของเขาก็ได้ ถ้ากินเสร็จแล้วก็ออกเดินทางเถอะค่ะ อะคาเดมี่มันน่าตกใจยิ่งกว่าคฤหาสน์ดยุคอีกเหรอ เพิ่งเคยเห็นเธอมองอะไรบางอย่างด้วยความประหลาดใจครั้งแรกเลย คฤหาสน์ดยุคฉันยังเคยเห็นบ้างตอนผ่านไปมา แต่อะคาเดมี่นี้ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยน่ะค่ะ ต้องมองให้คุ้นตาเอาไว้เผื่อวันหลังด้วยแล้วล่ะ งั้นสินะ ถ้างั้นพวกเราเข้าไปลงทะเบียนในอะคาเดมี่กันเถอะ ค่ะ จากนี้ไปคือจุดเริ่มต้น แก๊กแก๊ก เอกสารที่จำเป็นอยู่นี่แล้ว ค่ะ ท่านดยุค แก๊ก แม้แต่กระบวนการเข้าเรียนก็ยังรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบ ว่าแต่ท่านดยุคคะ นอกจากเอกสารเข้าเรียนแล้วยังมีเอกสารค้างคืนข้างนอกอยู่อีกด้วย ยิ้ม รอยยิ้มที่บอกว่าแล้วมีปัญหาอะไร ไม่มีอะไรค่ะ ฉันจะจัดการให้ตามเอกสารนะคะท่านดยุค ไว้เจอกันใหม่นะอาจารย์ แกรก ปึก นึกว่าจะได้เจอน้องต่างแม่ของเอลรันที่หอพักซะอีก ต้องออกไปข้างนอกทันทีที่มาถึงแบบนี้น่าเศร้านิดหน่อยแฮะ กระซิบคนโลเวเรีย คงไม่มีเรื่องให้อยู่ที่นี่เกิน2 วันหรอก พวกเราจะเสียเวลาไปเปล่าๆไม่ได้นี่นา ใกล้จัง เอาล่ะ พอกลับไปถึงเราคงต้องเริ่มคุยเรื่องธุรกิจกันอย่างจริงจังแล้ว ควงแขนฉันไปจนถึงรถม้าอีกรอบไหมล่ะ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครมองอยู่ไม่ใช่หรอคะ ตึก สุดโถงทางเดินจะมีห้องรับรองอยู่ด้วย เพราะงั้นระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหายใช่มั้ยล่ะ การเป็นคู่รักที่โดดเด่นที่สุดในเมืองนี้ มันก็ยิ่งดีต่อพวกเราไม่ใช่หรอ